สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ khaoyoi news ประจำวันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่กับผมปิชกุลทองกรเจ้าพนักงานเทศกิจนะครับ เช่นเคยครับ ข่าวสารของเราในวันนี้นะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็เรื่องการเปิดโรงงานแคลคอมนะครับ ว่าเปิดหรือไม่ รวมทั้งการดูแลพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเขตเทศบาลของเรา เริ่มต้นกันด้วยรายการนะครับ เรื่องของความชัดเจนจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรี โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ได้ออกจดหมายข่าวยืนยันว่า โรงงานนะครับจะยังไม่สามารถทำการเปิดได้จนกว่าจะดำเนินการตามมาตรการที่ได้ตกลงร่วมกันทั้งสามฝ่าย และมาตรการต่างๆต้องได้รับความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชนและชุมชนด้วย นอกจากนี้นะครับยังได้มีคำสั่งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามบริเวณลานกีฬาอบต.หนองชุมพลเหนือเพิ่มเติม ขณะที่การดำเนินการของโรงงานที่มีการตรวจภูมิคุ้มกันโรคให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่สี่ตำบลสะพัง หมู่หนึ่งและหมู่ห้าตำบลบางเข็ม รวมทั้งแรงงานคนไทยและแรงงานต่างชาติทุกคนนั้นครับ ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งการตรวจหาภูมิคุ้มกันจากข้อมูลทางการแพทย์ยืนยันว่าผลที่ได้จะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ยังคงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด ในส่วนของการลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ นางออนอนงศิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย รับมอบถุงยังชีพ จากนางสิทธินีทวิพัฒน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีจำนวน ห้าร้อย ชุด เพื่อมอบให้แก่ผู้ที่กักตัวในพื้นที่ของตำบลสะพัง และตำบลบางเข็ม ซึ่งเมื่อวานนี้เทศบาลตำบลเขาย้อย ร่วมกับเจ้าหน้าที่อสมในพื้นที่ของตำบลสะพังนะครับ ได้นำถุงยังชีพไปมอบให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของหมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม ของตำบลสะพังเป็นที่เรียบร้อย ส่วนถุงยังชีพที่ทางเทศบาลตำบลเขาย้อยได้จัดทำขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา นางนันทวันนินยาพร รองนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อยนะครับ ได้ลงพื้นที่ร่วมกับกองศึกษา กองสวัสดิการสังคม และกองช่าง โดยมอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของหมู่หนึ่ง หมู่ห้า ตำบลบางเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ซึ่งนอกจากการมอบถุงยังชีพแล้ว เทศบาลยังได้ดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในระหว่างการกักตัว โดยส่งอาหารนะครับให้ทั้งสามมื้อ จนครบเวลาระยะเวลาการกักตัว สิบสี่ วัน เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ และเป็นการส่งมอบน้ำใจนะครับให้แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ระหว่างการกักตัว นอกจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ระหว่างการกักตัวแล้วนะครับ เทศบาลตำบลเขาย้อยยังคำนึงถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มอื่นๆด้วย โดยปัจจุบันเทศบาลนะครับได้ดำเนินการมอบหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ล้างมือ โดยมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของหมู่หนึ่งหมู่สองตำบลเขาย้อย และส่วนพื้นที่อื่นๆจะได้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ต่อเนื่องกันที่สายธารน้ำใจจากพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ของเทศบาลของเราโดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สถานีกาชาดที่ แปด จังหวัดเพชรบุรี มอบน้ำดื่มจำนวน ห้าร้อย แพ็ค แล้วก็บริษัทน้ำดื่มเพชรรุ้งนะครับ มอบน้ำดื่มจำนวน สามร้อย แพ็ค ไร่ชีวิตพอเพียงเพชรบุรีครับ องค์การเพื่อสังคมมอบน้ำดื่ม สำหรับอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อยหกสิบ ชุด กลุ่มบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตมอบน้ำดื่ม หนึ่งร้อย แพ็ค คุณสำอางสุดยอดผู้พิพากษาสมทบนะครับของศาลเยาวชนและครอบครัว คุณเจรียมสุดยอด มอบเงินเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งหมื่น บาท ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้พวกเราชาวเขาย้อย ในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ในส่วนของการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในบ้านนะครับ เทศบาลตำบลเขาย้อยลงพื้นที่ลงพื้นที่ฉีดพ่นให้กับผู้ป่วยให้กับบ้านผู้ป่วยผู้ติดเชื้อรายใหม่ในทุกๆวัน ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนหรือเจ้าของหอท่านใดนะครับ ที่ได้พบผู้ป่วยติดเชื้อยืนยัน สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่เบอร์ของเทศบาลนะครับ ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ทางเราจะส่งเจ้าหน้าที่ เข้าพ่นยาฆ่าเชื้อ นะครับ ตามลำดับ สำหรับจุดตรวจคัดกรองในพื้นที่ของตำบลสระพังและตำบลบางเค็มทั้ง สิบสี่ จุดนั้นนะครับ เทศบาลตำบลเขาย้อยยังคงส่งเจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ขยายเวลานะครับ เพิ่มจากสิ้นสุดวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ ได้ขยายเวลาเพิ่มจาก วันที่ ห้า นะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน และเทศบาลของเราก็จะจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมจุดตรวจจนสิ้นสุดระยะเวลาครับ ปิดท้ายกันที่การซ่อมแซมหอกระจายข่าวในพื้นที่ของหมู่สองตำบลสระพัง โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสภาเทศบาลนะครับ ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองช่างร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบ หอกระจายข่าวนะครับ และจะเร่งดำเนินการซ่อมแซมให้แล้วเสร็จ ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารที่ได้นำ นะครับ ได้นำมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนชาวเขาย้อยได้รับทราบ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ และขอให้พี่น้องชาวเขาย้อยนะครับ ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นะครับ และผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ